สวัสดีค่ะพบกับอาจารย์โอ้และอาจารย์ท๊อปได้ในรายการ
สวัสดีครับ ชมรมโหราศาสตร์เอกอุเทพนิมิตพยากรณ์ซึ่งมีท่านอาจารย์โอ มาเป็นประธานในรายการทุกรอบนะ ก็มาเหมือนเดิมครับกดแชร์แล้ว ตามด้วยชื่อเล่น นะและตามด้วยคำถามครับ กดแชร์แล้ว ตามด้วยชื่อเล่น นะ และตามด้วยคำถาม ถามได้ไม่เกินเพียงคนละหนึ่งคำถามเท่านั้น สำหรับในรายการของเราในรอบนี้ นะ เข้ามากันได้ นะ เพียงคนละหนึ่งคำถามเท่านั้น นะ เข้ามากันได้นะครับเพียงคนละหนึ่งคำถาม กรุณากดแชร์ กดไลฟ์ คนละ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า แชร์ อืม นะแชร์แล้ว
ใครเข้ามาแล้วอยากจะถามคำถามมีกติกาดังนี้นะคะ หนึ่ง กดไลค์กดแชร์เป็นค่าครู สอง พิมพ์คำว่าแชร์แล้ว
แชร์แล้ว
ชื่อเล่นคำถามค่ะ กดไลค์กดแชร์เป็นค่าครูและพิมพ์คำว่าแชร์แล้ว
แชร์แล้ว
ชื่อเล่นคำถามนะคะ ใครแชร์ไปได้บุญนะคะ อนุโมทนาสาธุกับคนที่แชร์ด้วยนะคะ เพราะว่าจะเปิดโอกาสให้คนที่เห็นอันนี้นะ เห็นไลฟ์สดเนี่ยได้ดูดวงคนละหนึ่งคำถามด้วยเหมือนกันนะคะ คนอื่นเขาจะได้มาดูด้วย นะ
อืมอืม
ได้แชร์ไปได้บุญนะคะ อืม
อืม
ทุกคน จะ มีคำถามที่อยากรู้มากที่สุดคนละหนึ่งข้อนะคะ เน้นนะคะ หนึ่งข้อเท่านั้นนะคะ ในคอมเมนต์เดียวกันเนี่ย อย่าถามสองคำถามซ้อนมา ให้ถามคนละหนึ่งข้อเท่านั้นนะคะ เพราะตอบด้วยไพ่ใบเดียวนะคะ แนะนำถ้าอยากรู้อยากรู้ละเอียดอยากถามเยอะๆ มาแนะนำมาดูส่วนตัวนะคะ บอกเลยค่าครูเนี่ย ค่า ค่าครูไพ่ยิปซีเนี่ย เริ่มที่หนึ่งร้อยบาทนะคะ แล้วก็มีถามไม่อั้นใน สิบห้า นาที สามสิบ นาที แล้วก็ หนึ่งชั่วโมงนะคะ แล้วก็มีไพ่เทพพลังจิตนะคะ และตรวจองค์ตรวจเทพด้วย ซึ่งขอเก็บค่าครูนะคะ จะไม่ดูข้างหน้านี้นะคะ ในไลฟ์สดนี้จะไม่ดูสัมผัสจิตนะคะ ไม่ดูสื่อสิ่งที่มองไม่เห็น ไม่ดูตรวจองค์ตรวจเทพนะคะ ถ้าจะดูแนะนำไปดูส่วนตัวมีค่าครูค่ะ อ้าว มีคนดูแต่ไม่ถามมายาวอย่างนี้ดิถามกันมาสิคะ ถามเลย กดไลค์กดแชร์เป็นค่าครูแล้วพิมพ์คำว่า แชร์แล้วชื่อเล่นคำถามมาเลย มาแล้วค่ะ อ้าวทำไมไม่ขึ้นน่ะ แสดงว่ามันมีคนถามแล้วแต่มันไม่ยอมขึ้นตรงนี้ อ่ะ อ้าวท็อปเองเหรอ อาจารย์ท็อปเองเหรอ
อืม
อืม กดไลค์กดแชร์เป็นค่าครูนะคะ เป็นธรรมทานด้วยนะคะ ใครแชร์ไปได้บุญนะคะ แล้วก็ทำให้คนอื่นได้เห็นไลฟ์สดนี้เพื่อที่จะมาดูดวงคนละหนึ่งคำถามได้ด้วยนะคะ ขอบคุณนะคะ อนุโมทนาสาธุสำหรับทุกทุกแชร์ด้วยนะคะ แล้วก็ใครที่อยากดูส่วนตัวนะคะ อยากดูแบบถามไม่อั้นนะคะ ติดต่อสอบถามได้ในแชทนะคะ มีช่องทางการติดต่ออยู่ที่โพสต์ปักหมุดนะคะ ลองอ่านดูนะคะ ใครเข้ามาแล้วอ่านโพสต์ปักหมุดด้วยนะคะ รบกวนไปกดไลค์ให้เพจด้วยนะคะ
เข้ามากันได้นะครับ กดเข้ามาครับคนละ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า แชร์
หรือหนึ่งแชร์ก็ได้ค่ะ ขอให้แชร์นะ แชร์ไปเป็นธรรมทานนะคะ แชร์ได้บุญนะ นะคะ
อืมอืม
เปิดโอกาสให้คนอื่นมาดูดวงด้วยเหมือนกันนะคะ แล้วก็ใครที่ นะคะ อ่า อยากจะได้เครื่องรางของขลังชนิดที่ว่า แจ่มๆเลยนะ เอาแบบว่าขลังๆดีๆเลยนะ ทำให้มีพรเมตตามหานิยมใครรอบข้างรักเรารักเราหมดเลยทุกคนนะคะ นี่ค่ะ อินมหาเสน่ห์นะคะ มีสี่ไซส์สี่ราคานะคะ สอบถามได้ในแชทนะคะ ทำให้คนรักเราเมตตาเรานะคะ ค้าขายดีนะคะ อ่ะ ใครถามคะ ฝ้ายค่ะ จะได้เงินเดือนจากคนอุปถัมภ์ไหมคะ ภายในสามวันนี้
ยังไม่เห็นนะ ยังไม่น่าได้
เอ๊ะ เหมือน เหมือนมันยังไม่อนุมัติค่ะ
มัน
เหมือน เหมือนกับว่าเขายังไม่ตัดสินใจจะให้ภายในสามวันนี้
อืม อ่ะ เข้ามาครับ กดแชร์แล้วตามด้วยชื่อเล่น นะ มาครับ กดแชร์แล้วตามด้วยชื่อเล่น
อืม
มาครับกดแชร์แล้ว
กดแชร์แล้วชื่อเล่นคำถามนะคะ กดไลค์กดแชร์เป็นค่าครูก่อนแล้วพิมพ์คำว่าแชร์แล้วชื่อเล่นคำถามค่ะ
แชร์แล้วชื่อเล่นคำถาม ใครที่มีปัญหาด้านความรักนะครับขอแนะนำครับอินมหาเสน่ห์
เมตตามหานิยมแฟนรักแฟนหลงผู้ใหญ่เอ็นดูค้าขายดีค่ะ
โดยมีท่านอาจารย์โอ
สี่ไซส์สี่ราคานะคะ
ใช่เอ่อสวยงามอลังการงานสร้างและอย่างหนึ่งเอ่อเกี่ยวความรักโดยตรงนะครับอ่ะนะ
ความรักโดยตรงค้าขายดีทางอ้อมค่ะ
และนี่ ปู่เจ้าสมิงพราย เสริมดวงเสริมราศีด้านความรักโดยตรงแล้วก็ทำให้นะใครที่เพศตรงข้ามอะที่เคยมีบุญสัมพันธ์กับเราในอดีตชาติเนี่ยสามารถกลับมารักเราได้นะครับนะโดยปู่เจ้าสมิง พรายนะอืมนะแล้วก็อย่างพระพรหมเนี่ยอันเนี้ยเสริมดวงเสริมราศีด้านการค้าขายออนไลน์เพราะใครก็ตามที่เป็นคนจีนเนี่ยจะมีความเชื่อเรื่องพระพรหมอยู่แล้วโดยธรรมชาตินะ อ่ะมา มีคนถามมา
คนจีนไม่ว่ากันเยอะมากนะคะ
อืมอืม
แชร์แล้วค่ะเดียความรักค่ะมีแฟนแล้ว
ไปกันได้ครับไปกันเรื่อยๆครับนะ
อืม
ไปกันเรื่อยๆนะโดยมีท่านอาจารย์โอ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 นะ มาดูแลรายการอยู่เหมือนเดิม ช่วยกดแชร์ กดไลค์นะเป็นกำลังใจให้กับทีมงานท่านอาจารย์โอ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 ด้วยนะ อ่ะใครที่ต้องการดูดวงแบบเป็นส่วนตัวก็ไปติดต่อหลังไมค์ได้ที่ Facebook ครับโอสิริกรอภิรัตน์ โอสิริกรอภิรัตน์เบอร์โทรศูนย์ หก หนึ่ง เก้า เก้า สอง สอง หก สี่ ห้า ศูนย์ เก้า สอง ห้า เก้า สอง เก้า สอง หก หนึ่ง ไอ ดี ไลน์ โอสิริหนึ่งห้านะและผมครับ Facebook ครับอาจารย์ท๊อป นะเมตตามหานิยมเบอร์โทรศูนย์ แปด สี่ เก้า สอง หก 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 ห้า แปด ไอ ดี ไลน์ เอ เจ ที โอ พี หนึ่งหก ครับนะก็ทยอยเข้ามากันได้ดูที่คำว่าสดถ้ายังมีคำว่าสดอยู่แปลว่าผมยังอยู่แต่ถ้าไม่มีคำว่าสดแล้วแปลว่าไม่ได้อยู่เพราะฉะนั้นคำว่าสดมีความหมายมากนะในเวลานี้ ใครที่ต้องการเสริมดวงเสริมราศีนะใครที่บอกเป็นโรคประหลาดเป็นโรคบ่อยๆเป็นโรคแล้วไม่หายนี่ครับเหรียญทำน้ำมนต์รักษาทุกโรค เหรียญนี้ชื่อว่าเหรียญพระสารีบุตรตัดกรรมนะยันพระสารีบุตรตัดกรรมเอ่อเป็นของหลวงพ่อสิงห์ดำวัดท่าซุงนะครับติดต่อสอบถามเช่าบูชากันได้มา
แชร์แล้วค่ะน้องพี่พี่วุฒิรู้สึกยังไงกับเราคะ พี่วุฒิรู้สึก
เขาไม่ค่อยรู้สึกไม่ค่อยดีกับเราอะนะช่วงนี้นะพูดตรงๆนะ
เหมือนเหมือนเขาอยากจะไป
อืม
เออหรือว่ามีเกณฑ์เดินทางหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ นะเอออยากจะหลบหน้าหลบตาเรา
เอ ฝ้ายถามไปแล้วนี่
เออฝ้ายฝ้ายต้อง
ก็ตอบไปแล้วว่ายังไม่ได้ นะยังไม่ได้ครับ
จะได้เงินเดือนจากคนอุปถัมภ์ไหมคะภายในสามวันนี้ตอบตอบไปว่ายังไม่ได้
ก็ตอบไปแล้วว่ายังไม่ได้ตอบไปแล้วคุณจะ
แล้วบอกว่าคุณฝ้ายค่ะจะได้เงินเดือนภายในสามวันนี้ไหมคะ
ก็คือ
คือถ้าเกิดคุณถามเราแล้วเราตอบไปแล้วเราก็ถามมาอีกเราจะไม่ตอบแล้วนะคะ
อืม
ได้คนละหนึ่งข้อเท่านั้นนะคะ ถ้าอยากถามเยอะๆ ถามไม่อั้นนะคะ มาดูส่วนตัวได้นะคะ ทักแชทมาเลยค่ะ
เหลืออีกหนึ่งนาทีนะอืม
ดูโพสต์ปักหมุดนะคะ ลองดูรายละเอียดดูมีช่องทางการติดต่ออยู่ในนั้นนะคะ
อืมดูไปแล้วว่าไม่มันไม่ได้ไพ่มันไม่ได้ไม่รู้จะว่าไงเออเพราะเหรียญมันไม่ขึ้นน่ะถ้ามันเป็นดาบขึ้นคุณจะให้เราไปพูดว่าขึ้นมันก็ไม่ได้เออเราพูดตรง
ไม่ได้นะคะไม่ได้นะ เหมือนเหมือนมันยังไม่
ๆเขายังไม่ตัดสินใจอะไรเลย
อืมยังไม่ตัดสินใจจะให้เรา
อืมนะ มาครับ
สามวันนี้ก่อนนะคะ สามวันนี้เท่านั้นนะ
อืม
สามวันนี้เท่านั้นที่ยังไม่ได้
กดแชร์แล้วตามด้วยชื่อเล่น และตามด้วยคำถามครับกดแชร์แล้วตามด้วยชื่อเล่นและตามด้วยคำถามเวลาของเราก็ได้หมดลงแล้วนะขอรับ ไปแล้วนะครับสวัสดีครับ